โอเค ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ โครงการเอ้ยใช่โครงการ <laughs> เขาเรียกว่ารายการเฉพาะกิจนะคะ วันนี้เราอยู่กับ PT Putter ค่ะ เพราะว่าในเราจะมีนัดเดียวกัน interview กันสัมภาษณ์กัน ในวันจันทร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ที่กำลังจะถึงนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับ PT Putter มาค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังรับฟัง Beat FM ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่รายการสัมภาษณ์สดในวันจันทร์ที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ หัวข้อคือเรื่องอยากเป็นพิธีกรให้ปังมาทางนี้ ได้รับการสนับสนุนโดย FYAA Thailand หรือ The Friendship Youth Alumni Association of Thailand ซึ่งเป็นโครงการอบรมหลักสูตรออนไลน์ สมาคมเยาวชนมิตรภาพสำหรับศตวรรษที่ 21 ประเทศไทยโดยฝ่ายสื่อสารองค์กรนะครับ ถือว่าเป็นการจัดอบรมฟรีให้คนสนใจทั่วประเทศ และเราได้รับเกียรติจาก VJ VirinZy วิรินจินาพันธ์จะเข้ามาเปลือยใจ ผ่านการสัมภาษณ์อย่างเจาะลึก ถึงที่มาที่ไปเป็นการจำลองรูปแบบจากการเรียนสู่การปฏิบัติงานจริงนะครับ
ได้ค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาก็จะเห็นเราสัมภาษณ์กันไปมา interview กันไปมา ก็จะมีพี่ๆต่างๆที่ลงทะเบียนไว้ในหลักสูตรเนี่ยเข้ามาดูเรา แล้วก็จะเห็นบรรยากาศในการ สื่อสารในการสัมภาษณ์กัน ก็ถือว่าทำให้เขาได้เรียนรู้ในมุมใน part ของการเป็นนักจัดรายการเป็นนักสัมภาษณ์ด้วยตามหัวข้อที่บอกใช่ไหมคะอาจารย์ว่าอยากเป็นพิธีกร
อยากเป็นพิธีกรให้ปังมาทางนี้ Come on นานานะ come on
<laughs>
come this way
เจอกันเจอกันเดี๋ยวนะ เจอกันวันจันทร์บ่ายๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์พัตเตอร์ค่ะ
ขอบคุณนะครับยินดีครับ
เจอกันวันจันทร์เจอกันวันจันทร์